If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กิจกรรมดีๆนะครับลุ้นได้ทุกวันที่ MadMax 88 นะครับ สามารถเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยนะครับ มีของรางวัลแจกเพียบ สนใจแอดไลน์ @madmax88 นะครับ หรือว่าคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า ข่าวแรกของเช้านี้นะครับวลาโฮวิชเปลี่ยนใจแลปืนหักอาร์เตต้ายังสนนะครับ ดูซานวลาโฮวิชนะครับกองหน้าทีมชาติเซอร์เบียเปลี่ยนความคิด กลับมาสนใจปืนใหญ่แล้วนะครับ หลังจากเคยเมินแล้วก็เลือกยูเว่นะครับเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้ววลาโฮวิชเคยตกเป็นเป้าหมายของปืนใหญ่เมื่อครั้งเป็นดาวดังของฟิออเรนติน่าแม้เดอะกันเนอร์นะครับมอบข้อเสนอที่ดีกว่า แต่ศูนย์หน้าทีมชาติเซอร์เบียนะครับปฏิเสธโอกาสมาเล่นในพรีเมียร์ลีกและรอจนกระทั่งได้เซ็นสัญญากับยูเว่4 ปีครึ่งสมใจปรารถนา นิตยสาร442นะครับรายงานข่าวว่าวลาโฮวิชพร้อมเปิดใจนะครับย้ายไปเล่นให้กับปืนใหญ่ ในฤดูกาล 2023-2024 แล้วหากทีมของมิเกลอาร์เตต้ากลับมาให้ความสนใจในตัวเขาอีกครั้งหลังจากช่วงเวลา 1 ปีเศษๆนะครับกับยูเว่ต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆทางในและนอกสนามวลาโฮวิชนะครับเจอกับช่วงเวลาฟอร์มตกหลายครั้งแม้ซีซั่นนี้นะครับยิงไปแล้ว 11 ประตูจาก 30 เกมรวมทุกรายการ แต่ก็ยังเป็นไปได้ยากนะครับที่สโมสรแล้วก็แฟนบอลคาดหวังกับค่าตัวที่จ่ายไป 70 ล้านยูโร และอาจจะเพิ่มเป็น 80 ล้านยูโรด้วยครับ ทางนี้นะครับแม้มิเกลอาร์เตต้ายังคงต้องการศูนย์หน้าตัวเป้าเข้ามาเพิ่มนะครับในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ แต่โอกาสที่จะทุ่มเงินก้อนโต เพื่อซื้อวลาโฮวิชนะครับในระดับเดียวกับที่ยูเว่จ่ายเงินไป คงเป็นไปได้ยากครับพอซัมเมอร์ที่แล้วปืนใหญ่ลงทุนหนักกับกาเบรียลเชซุสไปแล้ว 45 ล้านปอนด์นะครับข่าวต่อมานะครับปืนใหญ่เตรียมล่ากองหลังของบาร์ซ่านะครับอุดแนวรับในซัมเมอร์นี้ ปืนใหญ่นะครับสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเอริกกาเซียปากหลังชาวสเปนของบาร์ซ่าในศึกลาลิก้านะครับไปร่วมทีมในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ มุนโดดิปอร์ติโวสื่อชั้นนำแดนกระทิงดุก็ประโคมข่าวนะครับว่าบอร์ดบริหารของปืนใหญ่เตรียมเดินเครื่องล่าตัวกาเซีย ซึ่งเคยเป็นอดีตนักเตะของแมนซิตี้นะครับไปเสริมทัพให้ได้ เนื่องจากมิเกลอาร์เตต้ากุนซือไอ้ปืนใหญ่นะครับต้องการเสริมขุมกำลังในเกมรับ ขณะเดียวกันรายงานข่าวอ้างว่านะครับบาร์ซ่าก็พร้อมจะปล่อยตัวเซนเตอร์ฮาล์ฟวัย 22 ปีออกไปนะครับจากสโมสรเช่นกัน หลังจากไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมนะครับในชุดแรกของเทรนเนอร์ชาบี้เอนเดสนะครับในฤดูกาลนี้มากนักนับตั้งแต่ย้ายจากแมนซิตี้นะครับมาเล่นกับบาร์ซ่าเมื่อปี 2021 กาเซียยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงถาวรได้เลยนะครับโดยตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวลงเล่นไปรวมทุกรายการนะครับ 57 เกมซัดไปได้ 1 ประตูให้กับพลพรรคจมุนทุ่มนะครับกองหลังกระทิงดุยังมีสัญญากับบาร์ซ่าถึงปี 2026 และถูกตั้งค่าตัวนะครับไว้ประมาณ 20 ล้านปอนด์ครับข่าวต่อมานะครับปืนใหญ่ยังสนอยู่ใหม่นะครับสเปอร์เดินหน้าลุยแย่งเมดิสันนะครับมาผนึกกับเคนครับปืนใหญ่เอาไงต่อนะครับเมื่อท็อตแนมฮอสเปอร์กำลังวางแผนคว้าตัวเจมส์แมดิสันกองกลางตัวรุกของเลสเตอร์นะครับในซัมเมอร์นี้เดลี่เมลสื่ออังกฤษรายงานข่าวว่าเดนิเอล เลวี่นะครับประธานสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์ มีแผนการที่จะทุ่มเงินซื้อแมดิสันจากเลสเตอร์ หลังจากเห็นการประสานงานแนวรุกนะครับร่วมกับแฮร์รี่เคนในเกมทีมชาติอังกฤษที่เอาชนะยูเครน 2-0 รายงานข่าวระบุว่านะครับเลวี่ล็อกเป้าหมายเป็นแมดิสันในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้เอาไว้แล้วโดยไม่สนใจว่าจะได้ใครนะครับมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ แต่งานนี้คงต้องแข่งขันกับปืนใหญ่และก็นิวคาสเซิลนะครับที่แสดงความสนใจนะครับกองกลางจอมทัพของเลสเตอร์เช่นกัน การย้ายทีมของแมดิสันนะครับอาจจะชัดเจนมากขึ้นหากเลสเตอร์ตกชั้นจากพรีเมียร์ลีก ขณะที่เป้าหมายของกองกลางวัย 26 ปีนะครับอาจมีตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นตัวแปรสำคัญในการตัดสินใจครับซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ปืนใหญ่และก็สาลิกาดงกำลังถือไพ่เหนือกว่าไก่เดทองในการแย่งอันดับกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการคว้าตัวแมดิสันนะครับเพื่อมาประสานงานกับเคนยังไม่ตอบสนองความต้องการของแฟนบอลเสียทีเดียวนะครับเพราะยังไม่มีอะไรมารับประกันได้ว่าเจ้าของสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทั้งสโมสรและก็ทีมชาติจะอยู่ค้าแข้งในถิ่นท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับต่อไปในฤดูกาลหน้าครับกิจกรรมดีๆนะครับลุ้นได้ทุกวันที่ MadMax88 นะครับสามารถเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยนะครับมีของรางวัลแจกเพียบสนใจแอดไลน์ @madmax88 นะครับหรือว่าคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับข่าวต่อมานะครับเอาชนะใจแฟนปืนอย่างรวดเร็วนะครับเลโดตอสซาคือผู้เล่นที่สามารถคว้ารางวัลผู้เล่นของปืนใหญ่ยอดเยี่ยมประจำเดือนมีนาคม 2023 นะครับไปครอบครอง ผลงานเลโดตอสซาเดือนมีนาคม 2023 นะครับ 4 เกม 0 ประตู 5 แอสซิสต์ครับข่าวต่อมานะครับอาร์เตต้ายันไม่ขายโฮลดิ้งนะครับแม้มีข่าวเตรียมย้ายทีมครับมิเกล อาร์เตต้านะครับนายใหญ่ของปืนใหญ่ทีมจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกไม่มีแผนที่จะขายร็อบโฮลดิ้งนะครับเซนเตอร์แบ็กตัวสำรองออกจากทีมในซัมเมอร์นี้แม้ว่าเจ้าตัวจะมีข่าวเรื่องการย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่องก็ตามครับ อดีตกองหลังโบลตันนะครับตกเป็นข่าวเรื่องการหาสโมสรใหม่หลังจบฤดูกาลนี้ หลังจากที่ต้องตกเป็นตัวสำรองถาวรนะครับของซาลิบาและก็มาเกาเยสที่ถือเป็นตัวเลือกอันดับแรกในแผงกองหลังของกุนซือชาวสเปนิช อย่างไรก็ตามนะครับรายงานข่าวล่าสุดเปิดเผยว่าอาร์เตต้าและเอดูได้ร่วมกันวางแผนทำทีมในฤดูกาลหน้าเอาไว้แล้วนะครับโดยหนึ่งในนั้นคือการไม่ขายร็อบโฮลดิ้งออกจากทีมนะครับแม้จะมีข่าวเรื่องการย้ายออกมานะครับนั่นเป็นเพราะนายใหญ่ชาวสเปนิชต้องการให้เขาเป็นหนึ่งในผู้นำในห้องแต่งตัวซึ่งที่ผ่านมานะครับเจ้าตัวมักมีบทบาทสำคัญอยู่บ่อยครั้งและสร้างความประทับใจให้กับบอร์ดปืนโตเป็นอย่างมากครับนอกจากนั้นนะครับในเวลานี้กองหลังวัย 27 ปีกำลังถูกส่งลงเล่นนะครับแทนวิลเลียมซาลิบาที่ได้รับบาดเจ็บครับและเขาก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเป็นหนึ่งในผู้เล่นนะครับชุดที่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ด้วยสกอร์ 4-1 ใน 2 เกมหลังสุดทำให้เซนเตอร์แบ็กชาวอังกฤษนะครับยังคงรักษาสถิติชนะ 100% ในการลงสนามให้กับปืนใหญ่นะครับในฤดูกาลนี้เอาไว้ได้ สำหรับเกมนัดต่อไปนะครับเดอะกันเนอร์ต้องเจอศึกหนักนะครับด้วยการออกไปเยือนหงแดงที่สนามแอนฟิลด์ในวันอาทิตย์ที่ 9 เมษายนนะครับอย่างไรก็ตามกูรูหลายคนมองว่าหากพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับในฤดูกาลนี้ค่อนข้างสูงมากครับข่าวต่อมานะครับวิลเชียร์ชี้ว่าแข้งปืนใหญ่ชุดปัจจุบันนะครับมีแววที่จะเป็นยอดโค้ชนะครับตามรอยอาร์เตต้าครับแจ็ควิลเชียร์นะครับเชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้านายใหญ่ของปืนใหญ่นะครับจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกทีมในการเจริญรอยตามเส้นทางการเป็นโค้ชของเขานะครับพร้อมทั้งกล่าวว่าเขามองเห็นแววผู้เล่นบางคนในทีมณเวลานี้แล้วนะครับตามรายงานจากโก ปัจจุบันมีนักเตะชุดใหญ่ของเดอะกันเนอร์หลายคนที่กำลังอบรมเรื่องการเป็นโค้ชนะครับอาทิกานิชาก้าโมฮัมเหม็ดเอลนานีและก็เซดริกซูอาเรสนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอดีตกองกลางปืนโตก็เชื่อว่าคนที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้นะครับน่าจะเป็นกองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่มีแววจะรุ่งเหมือนกับอาร์เตต้าในอนาคตได้มันไม่มีทางเลยที่เมื่อคุณต้องการเป็นโค้ชและได้คลุกคลีกับมิเกลได้เห็นเขาทำหน้าที่โค้ชและคุณไม่คิดที่จะสมัครอบรมในหลักสูตรเหล่านี้บ้างไม่มีทางเลย ยิ่งเมื่อได้เห็นการทำงานและความมุ่งมั่นของเขานี่คือแรงบันดาลใจชั้นดีแค่ได้อยู่ใกล้ๆกับมิเกลได้เห็นเวลาเขาทำหน้าที่โค้ชได้เห็นเวลาที่เขาจัดการผู้เล่นในแบบที่เขาอยากทำผมชอบมากการได้ไปที่นั่นหนึ่งวันก่อนเกมเพื่อดูทีมและดูมิเกลทำหน้าที่โค้ชมันน่าตื่นเต้นและเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมข่าวต่อมานะครับวูฟลองเสี่ยงจีบอดีตกองกลางของปืนซัมเมอร์นี้นะครับสโมสรอย่างวูฟแฮมตันนะครับพร้อมท้าทายแย่งเซ็นฟรีดานิซิบยอสกองกลางทีมชาติสเปนที่กำลังจะหมดสัญญากับมาดริดหลังจบซีซั่นนี้นะครับ 90 มิลรายงานข่าวว่าซิบยอสตกเป็นที่หมายปองของผู้จัดการทีมจูเลียนโลเปติกีนะครับที่ต้องการเสริมแดนกลางสำหรับฤดูกาล 2023-2024 ครับแม้สถานการณ์ตอนนี้นะครับยังไม่รู้ว่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์นะครับจะอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ก็ตามครับ รายงานข่าวระบุว่าวูล์ฟแฮมป์ตันจะเตรียมแผนการและยื่นข้อเสนอให้กับเซบายอสพิจารณา และทันทีที่รู้บทสรุปของฤดูกาลนี้นะครับ หากรอดตกชั้นได้สำเร็จและนักเตะยังคงไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดอย่างมาดริด ก็จะเดินหน้านะครับเจรจากับตัวแทนของกองกลางทีมชาติสเปนทันที อย่างไรก็ตามอุปสรรคสำคัญที่สุดคือเซบายอสยังมีความสุขอยู่ในมาดริดและสโมสรนะครับก็กำลังดำเนินการเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่อยู่ครับ และเชื่อว่าจะลงเอยด้วยดีด้วยครับ เพียงแต่กองกลางวัย 26 ปีกำลังเป็นที่กังวลเรื่องโอกาสการลงเล่นที่น้อยเกินไปนะครับ และอาจส่งผลต่ออนาคตในทีมชาติสเปนด้วย ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่าเซบายอสปฏิเสธการทาบทามจากแอตมาดริดนะครับในช่วงพักให้โปรแกรมทีมชาติไปเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับ กิจกรรมดีๆนะครับลุ้นได้ทุกวันที่ MadMax88 นะครับสามารถเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยนะครับ มีของรางวัลแจกเพียบ สนใจแอดไลน์ @madmax88 นะครับหรือว่าคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ